สวัสดีครับ วันนี้เราพามาอยู่กันที่รีสอร์ท Anantara Hua Hin Resort นะครับ อยู่ที่หัวหินประจวบคีรีขันธ์นั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าไปเช็คอินกันนะครับ ในด้านในของโรงแรมนะครับ นี่ด้านหน้าเขาจะมีฆ้องไว้ให้ตีแบบนี้ด้วยนะ นักท่องเที่ยวคนไหนที่เข้ามาพักก็สามารถ มาตีฆ้องตรงนี้ได้นะ แต่ว่าเราไม่ตีนะทุกคน เรากลัวมันเสียงดังแล้วเดี๋ยวคนหันมามองนะ การตกแต่งที่นี่ก็จะเป็นแบบไทยๆนะครับทุกคน แล้วก็ ชอบที่นี่มาก เพราะว่าอยากมาพักที่นี่มาก มันจะมีแบบ ธรรมชาติมากๆ แล้วก็เป็นสระบัวอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ติดทะเลด้วย สระว่ายน้ำน่าว่ายมาก ที่นี่มีสระว่ายน้ำ2สระนะครับ การตกแต่งก็จะเป็นแบบไทยๆแบบนี้นะครับ ทุกคนลองดูบรรยากาศ เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันที่เคาน์เตอร์กัน นี่นะครับ พอเราทำการเช็คอิน พนักงานก็จะ welcome drink มาให้เรานะครับ ก็จะเป็นน้ำเย็นๆแบบนี้นะครับ มาเสิร์ฟเราตรงนี้ ตอนนี้เราเช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ห้องที่เราได้คือห้อง 431 นะครับ ก็จะเป็นวิวการ์เด้น ตอนนี้พนักงานกำลังจะพาเราไปที่ที่พักนะครับ ลองดูบรรยากาศรอบๆสิครับ ก็จะเป็นการตกแต่งแบบไทยๆนะ แล้วก็วันนี้ท้องฟ้าสีสวย ตอนนี้เราอยู่หน้าห้องแล้วนะครับ ห้องที่เราได้นะครับ ก็คือ 431 นะ เดี๋ยวเราใช้คีย์การ์ดนะครับ เสียบเข้าไปเลย ได้ไหม ไม่ได้นะครับ อีกครั้งหนึ่ง เราเปิดเข้าไปแล้ว บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ ห้องก็จะเป็นห้องที่ค่อนข้างสว่างนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ที่เสียบการ์ดเนาะ แล้วก็ที่ปรับอุณหภูมิต่างๆนะครับ ด้านขวามือก็จะเป็น ห้องน้ำนะ ก็จะเป็นแยกส่วนเปียกกับส่วนแห้งชัดเจนนะ ห้องน้ำให้อุปกรณ์ต่างๆเรามาครบนะ ผ้าขนหนูต่างๆนะ ตรงนี้ก็จะเป็นผ้าขนหนูผืนเล็กนะ แล้วก็พวกกิฟต์เซตต่างๆ สำลี สบู่นะครับ แล้วก็เป็นทิชชู่ แล้วก็โลชั่นต่างๆนะครับ ฝั่งด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็น shower อาบน้ำนะ อันนี้เป็นกระจกแบบกระจกฝ้าด้วยนะ ก็คือว่าถ้าเราอาบน้ำเนี่ยเราต้องกดสวิตช์เพื่อให้ฝ้ามันขึ้นนะ คนข้างนอกจะได้ไม่มองเห็นเราเนาะ ห้องน้ำค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว อันนี้บรรยากาศมองจากห้องน้ำออกไปนะครับ ก็จะเป็นกระจกบานใหญ่นะ อันนี้ก็จะเป็นตู้ด้วย เดี๋ยวเราลองเลื่อนดู เปิดออกมาก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ ก็จะมีผ้าคลุมอาบน้ำเนาะ มีเตารีด อันนี้อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นที่เก็บเตารีดนะ เป็นตู้เซฟ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไดร์เป่าผมนะครับ อันนี้เป็นมุมมองตรงเข้าไปในห้องนะ ที่นี่ก็จะให้น้ำเรามา2ขวดเนาะ แล้วก็มีที่ใส่น้ำแข็งแล้วก็กานะครับ อันนี้เป็นที่เก็บแก้ว พวกชากาแฟต่างๆนะครับ แล้วก็เป็น snack box อันนี้ก็คือถ้ากินก็คือต้องจ่ายเงินนะครับ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นตู้เย็น เราจองเป็นห้องเตียงแฝดมานะครับ บรรยากาศการตกแต่งเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำตาล สีดำนะครับ แล้วก็เป็นการตกแต่งแบบไทยๆนะ เตียงนอนก็จะให้เตียงที่มีหมอน2ใบนะครับ แล้วก็ ตกแต่งเป็นแบบนี้ ที่นี่ก็จะมีปลั๊กให้เราทั้ง2เตียงเลยนะครับ ก็ไม่ต้องแย่งกันเวลาเราชาร์จโทรศัพท์มือถือเนาะ อันนี้มุมมองจากเตียงออกไปก็จะเป็นทีวีแล้วก็ที่เก็บของนะครับ แล้วก็มุมตรงนี้ก็จะเป็นมุมทำงานนะ เขาก็จะให้โคมไฟมา1ตัว มุมนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่สามารถถ่ายรูปได้เหมือนกันนะครับ เป็นมุมถ่ายรูปมุมหนึ่ง ห้องค่อนข้างตกแต่งดีมาก บรรยากาศดีมากๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนที่นั่งโซฟาเล็กๆนะ อันนี้เดี๋ยวเราเปิดไปข้างนอก อันนี้จะเป็นวิวการ์เด้น ซึ่ง ค่อนข้างสวยแล้วก็มีความเป็นสงบนะ มีความเขียวขจีอย่างเงี้ย เป็นมุมถ่ายรูปที่สวย แล้วก็วันนี้ท้องฟ้าดีด้วยนะครับ บรรยากาศเลยดีมากๆ สวยมากเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศด้านนอกกันบ้างนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตอนนี้เรากำลังพาไปที่สระว่ายน้ำใหญ่ของที่นี่กันนะครับ ที่นี่เนี่ยก็จะมีสระว่ายน้ำ2สระนะ ก็จะมีสระว่ายน้ำตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำใหญ่ แล้วก็อีกสระหนึ่งก็จะเป็นสระที่อยู่ตรงลากูนที่คนนิยมมาถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันท้ายๆคลิปนะครับ วันนี้บรรยากาศค่อนข้างดีท้องฟ้าสวยนะครับ แล้วก็สระน่าว่ายมากเลย ด้านหน้าไกลๆที่ทุกคนเห็นเนี่ยก็จะเป็นทางเดินไปทะเลนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศทะเลนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมที่อยู่ถัดมาจากสระว่ายน้ำเมื่อกี้นะ บรรยากาศดีมาก น่าถ่ายรูปมากๆ ตอนนี้เราพามาที่ส่วนของลากูนกันบ้างนะครับ หลายๆคนที่จองห้องพักลากูนแบบวิวสระบัวตรงนี้มานะครับ ก็สามารถเข้ามาบริเวณนี้ได้ แล้วก็ใครที่จองสปามาหรือว่าอยากมาทำสปาก็มาที่นี่ได้เหมือนกันนะครับ ทางเดินที่นี่เนี่ยก็จะเป็นอิฐนะครับ แล้วก็บรรยากาศร่มรื่นตลอดทางเลยนะครับ ค่อนข้างสวยมากๆ แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวมากๆเลย ตอนนี้เรากำลังพาขึ้นมาเพื่อมาดูโซนลากูนนะครับ ก็จะเป็นบึงบัวนะครับ ขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้ ซึ่งใครที่จองห้องพักที่เป็นลากูนวิวแบบนี้มาเนี่ย ตอนเช้าเนี่ย พนักงานบอกว่าบัวก็จะบานเป็นสีชมพู ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปที่ค่อนข้างสวยมากเลยทีเดียวนะครับ อันนี้อีกมุมหนึ่งก็จะเป็นโซนสปานะครับ อันนี้เป็นมุมยอดนิยมอันดับหนึ่งของคนที่มาพักอนันตราหัวหินเลยนะครับ ก็คือเป็นสระว่ายน้ำอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีบึงบัวล้อมรอบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ที่คนนิยมมาถ่ายรูปกันที่นี่นะครับ ถ้าใครว่ายน้ำแล้วก็หันหลังดูบัวอย่างเงี้ย ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปลง IG ได้แบบสวยๆเลย บรรยากาศดีมากทุกคนลองดูสิ ตัดภาพมาที่บรรยากาศยามเช้านะครับ ก็จะบรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นทางนี้ก็จะเป็นแบบแสงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปทานอาหารเช้าด้วยกันนะครับ มาดูลายอาหารเช้ากันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตรงนี้คือที่ทานอาหารเช้าของเรานะครับ ก็จะอยู่ตรงสระว่ายน้ำใหญ่นะครับ ด้านหน้า ก็จะเป็น บรรยากาศแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูลายอาหารด้านในกันนะครับ มุมแรกก็จะเป็นพวกเครื่องดื่มต่างๆนะครับ โกโก้ ชาเย็นนะครับ โกโก้อร่อยมากทุกคน อันนี้มาแล้วต้องกินนะ เข้มข้นมาก ก็จะเป็นโซนเครื่องดื่มก่อนเลยนะครับ โซนนี้ พวกนี้ก็จะเป็นพวกแครกเกอร์ พวกอาหารเช้า ซีเรียลนะ โยเกิร์ตต่างๆ แล้วก็พวกชีสนะ พวกแฮมต่างๆนะครับ ตรงนี้ พวกธัญพืชก็มีนะ แล้วก็เป็นพวกข้าวแกงต่างๆนะ ตรงนี้มีเรียงรายกันหลายหลายอย่างเลยทีเดียว ก็แต่ละวันอาหารอาจจะไม่เหมือนกันนะครับทุกคน อาจจะไม่เหมือนในภาพแบบนี้ แต่ว่าอาหารก็ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ไส้กรอก ไข่ต้ม ไข่ดาว ไข่เจียว ออมเล็ต ทุกอย่างมีหมดนะครับ สามารถสั่งกับพนักงานได้ เมนูพิเศษวันนี้ก็จะเป็นพวกต้มเลือดหมู แล้วก็พวกโจ๊กต่างๆด้วยนะ ก็จะมีโจ๊ก มีข้าวต้มนะครับด้วย อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งเป็นมุมเบเกอรี่เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นปาท่องโก๋ มีสังขยา มีนมสดนะ มีน้ำเต้าหู้ แล้วก็เครื่องเคียงต่างๆนะทุกคน สำหรับอาหารเช้าก็จะประมาณเท่านี้นะครับ เราพามาดูบึงบัวอีกรอบนะครับ ที่พนักงานบอกว่าดอกบัวจะบานตอนเช้า แล้วก็เป็นสีชมพูนะครับ มันสวยมากๆเลย ถ้าใครมาถ่ายรูปตอนเช้านะครับ หรือว่ามาเล่นสระว่ายน้ำตอนเช้าเนี่ย ก็จะได้รูปสวยๆแบบนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะกลับมาอีกนะครับ สวยมากๆจริงๆ ยังไงก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากทุกคนช่วยติดตามแล้วก็ Subscribe คลิปให้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากดูรายละเอียดรีวิวแบบเต็มๆเนี่ย เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง ทุกคนสามารถกดลิงก์เพื่อไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย